เกิดเป็นเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานเฮาให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ซอยชูอย่าย้านลื่น ไผเฮ็ดผิดให้ค่อยเว้าไขแก้ดอกซอยกัน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระ และความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 20 กันยายน 2565 กับสภาพอากาศมีอากาศร้อนสลับกับฝนตกในภาคอีสาน ก็ใกล้สิเปิดฤดูกาลกันแล้วสำหรับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย ที่มีกำหนดสิเปิดฤดูกาลในวันที่ 21 กันยายน 2565 นับไปอีกหนึ่งมื้อก็เป็นหมอลำที่ปังตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมามีคิวงานยาวเหยียด ยิ่งมีแอนอรดีเข้ามาร่วมงานกับหมอลำใจเกินร้อยยิ่ง รั้งบ่หยุดฉุดบ่อยู่ก็ถือว่าแอนอรดีก็เป็นส่วนหนึ่งของหมอลำใจเกินร้อย ถึงบ่ได้ประกาศตัวว่ามาอยู่กับหมอลำใจเกินร้อย แต่ถ้าเป็น FC ของหมอลำใจเกินร้อยก็สิฮู้ว่าแอนอรดีเป็นส่วนหนึ่งของหมอลำใจเกินร้อยเพียงแต่แยกการทำงานกับ บอยศิริชัยงานจ็อบน้อยๆอีเวนต์น้อยๆงานเหล่านี้แอนอรดีก็สามารถรับงานได้แต่จากการที่ติดตามเบิ่งเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมางานน้อยก็จริงแต่บางมื้อมีถึง 2-3 งานก็มีจนแทบบ่ได้พักได้ผ่อนกันมีคิวงานยาวเหยียดบ่แพ้วงใหญ่หมอลำใจเกินร้อยของบอยศิริชัยที่ฤดูกาลนี้มีคิวงานถ้ารองรับอยู่200กว่าคิวงานและยาวเหยียดล่วงหน้าไปถึงปี2ปีถ้าเบิ่งความเคลื่อนไหวของหมอลำใจเกินร้อย ถึงสิปิดฤดูกาล ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยก็มีการซ้อมลำซ้อมแดนเซอร์ สลับกับการรับงานของบอยศิริชัยที่ไปร่วมงานกับแอนอรดีจนแทบบ่ได้พักได้ผ่อนจนถึงเข้าโรงพยาบาลช่วงกลางๆเดือนที่ผ่านมาในวันที่ 21 กันยายน 2565 นี้หมอลำใจเกินร้อยก็สิเปิดฤดูกาลมีหยังฉากแสงสีเสียงโชว์ ลำเรื่องต่อกรก็สิเอามาโชว์ให้เต็มรูปแบบและใส่ยาวๆไป ตลอดฤดูกาลนี้ที่สิมาถึงและการแสดงเปิดฤดูกาลครั้งนี้มีเปิดให้เบิ่งในไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดตอนนี้มีคนเข้าไปในกลุ่มปิดกว่า 13,000 คนล้านแตกกันอีกแล้ว ตั้งแต่เปิดฤดูกาลสำหรับหมอลำใจเกินร้อย แต่เมื่อมื้อสองมื้อทางหมอลำใจเกินร้อยก็ซ้อมขึ้นเวทีจริงลำเรื่องต่อกลอนจริง เป็นการซ้อมก่อนเปิดฤดูกาลก็เห็นเป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว แต่ถ้าอยากเห็นของจริงก็รออีกมื้อสองมื้อวันที่ 21 กันยายน 2565 หมอลำใจเกินร้อยก็สิเปิดทุกอย่างฉากแสงสีเสียงที่ใหม่เครื่องเสียงใหม่ถ้าสิสวยงามอลังการส่ำใดเปรียบเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมาหมอลำใจเกินร้อยสิเฮ็ดได้ดีกว่าเก่าบ่ก็ต้องติดตาม ไปเบิ่งมื้อเปิดฤดูกาลก็ให้กำลังใจกันยาวๆสำหรับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยสำหรับคนที่บ่ได้เข้าไปเบิ่งในกลุ่มปิด หรือ บ่ได้เบิ่งหน้าเวทีช่องลุงศักดิ์มักม่วน สิเอาข้อมูลมาอัปเดตให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ